สวัสดีครับ ผมแซมนะครับที่ปรึกษาการขายจากบริษัท RDD รถดีเด็ดรถดีเด็ดนะครับเป็นส่วนหนึ่งของบริษัทในเครืออาคเนแคปิตอลวันนี้นะครับผมมีสต็อกเข้าใหม่นะครับค่อนข้างเยอะเลยนู้นน่าจะประมาณ 10-20 คันได้นะจากเท่าที่เห็นแล้วก็เพิ่มเติมเนี่ยครับคือ จะเป็นรถคันที่ค่อนข้างจะแปลกนิดนึงนะครับคันนี้ก็จะเป็น Toyota Revo แปลกยังไงแซม มีอะไรแปลกอ๋อด้านท้ายเนี่ยครับเขาเป็นแบบรถแบบไฮดรอลิกนะสำหรับ กลุ่มลูกค้าท่านไหนนะครับต้องการที่จะเอาไปใช้งานที่เป็นแบบขนทรายหรือเปล่าขนทรายขนดินขนเหล็กขนอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับซึ่งด้านท้ายเนี่ยครับเขาจะเป็นแบบไฮดรอลิกอันนี้คือติดมาเดิมๆพร้อมกับให้ลูกค้าแล้วนะครับด้านท้ายนี้ก็ค่อนข้างที่จะโอเคใช้งานอยู่ระดับหนึ่งนะครับขอเวลาล้างทำความสะอาดหน่อยนะครับน่าจะสวยน่าจะสวยนะในส่วนของรถคันนี้เดี๋ยวผมพาไปดูเลขไมล์ดีกว่าอันนี้คือเพิ่งเข้ายังไม่ทราบจริงๆนะครับอ่ะอันนี้ 112,379 กิโลเมตรซึ่งภายในรถเนี่ยครับยังมีอุปกรณ์การช่างอยู่เลยยังเป็นหมวก safety อยู่เลยนะแล้วก็รถคันนี้นะครับน่าจะเป็นรถปี 18-19 นะครับออปชันนะครับตัวนี้จะเป็นตัว J ซึ่งเขาจะได้เป็นแบบนี้ก็คือเป็นเกียร์ manual นะแกน manual 5 speed นะครับแล้วก็ช่องแอร์แบบนี้ แล้วก็ด้านบนเนี่ยคอนโซลหน้าก็จะเป็นที่ใส่ USB นะครับแล้วก็แจ็ค 3.5 ซึ่งด้านข้างเนี่ยเขาให้เป็นกระจกไฟฟ้ามาแล้วนะค่อนข้างโอเคสำหรับ ลูกค้าที่ต้องการเอาไปใช้งานจริงตรงนี้ได้เบาะหนังแล้วด้วยนะส่วนเรื่องราคานะครับขออนุญาตมาตอบทีหลังนะเนื่องจากรถเพิ่งเข้ายังไม่ทราบราคากันจริงๆนะครับสำหรับ ตัว รถ ดัมคันนี้นะครับด้านท้ายเนี่ยเขาจะสามารถเทได้นะมันจะมี กลไกอยู่ด้าน ภายในเดี๋ยวผมเปิดให้ดูดีกว่า ขออนุญาตนะครับด้านท้ายเนี่ยเขาจะมีรถอยู่อันนี้ครับจะเป็นแบบรถดัม ก็จะเป็นประมาณนี้นะขออนุญาตโดยประมาณนี้นะครับ ก็เป็นรถดัมนะครับสำหรับ ลูกค้าท่านไหนที่ต้องการหารถแบบนี้อยู่นะครับซึ่งไม่ต้องไปดัดแปลงไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้วของเราเนี่ยมีมาให้แล้วแต่ว่าด้วยคันนี้ครับด้วยความเป็นรถดัมครับเป็นรถดัดแปลงพิเศษเลยอาจจะต้องนะครับซื้อเป็นเงินสดนิดนึงนะคันนี้อาจจะต้องซื้อเงินสดนะครับก็ เรื่องราคาเดี๋ยวทักมาถามกันส่วนตัวดีกว่านะครับว่าถ้าสนใจนะครับเดี๋ยวขออนุญาตรีวิวนะครับรถหลายๆคันก่อนนะเพราะว่าเคยมีลูกค้าบางท่านบอกว่าเอ้ยฟังไม่รู้เรื่องเลยว่าราคาอะไรยังไงเท่าไหร่หมุนไปหมุนมา <laughs> โอเคเดี๋ยวจะปรับปรุงนะครับต้องขออภัยจริงๆก็วันนี้ก็จะพยายามทำให้เป็นแบบ เรียงคันไปเลยดีกว่าเนาะอ่ะคันนี้นะครับคันต่อมาก็คือจะเรียงจากคันแรกที่เป็นรถดัมแล้วนะใครสนใจรถดัมนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง แล้วก็รถต่อไปคันต่อไปนะครับก็จะเป็นนี่เป็น Isuzu นะครับซึ่งเป็นท้าย ที่เป็น รถสไลด์ข้างแล้วนะซึ่งคันนี้น่าจะ ชัดๆเลยเอาไปขนที่เป็นแบบเครื่องดื่มนะครับเครื่องดื่มแล้วก็ภายในเราไปดูกันดีกว่าเลขไมล์นี่ผมยังไม่ทราบจริงนะ เห็นด้วยกันเลย เลขไมล์ 184,322 กิโลเมตรนะครับภายในนะครับตรงนี้เขาจะได้เป็น เกียร์ธรรมดา6 สปีดนะครับแล้วก็จะเป็นชุดฟังก์ชันของทาง Isuzu กลับมานะครับคันนี้เป็น Isuzu พวงมาลัยก็เดี๋ยวเอาออกให้ครับด้านข้างเนี่ยจะได้เป็นแบบมือหมุนนะครับแบบนี้ สวยเลยสวยเลยก็โอเคนะกับคันนี้นะครับราคาน่าจะอยู่ที่ 300,000 กับ 9,000 บาทนะครับ 309,000 บาทนะครับสภาพรถโอเคนะสติกเกอร์ แบบนี้เดี๋ยวไปเอาออกให้นะครับแล้วก็ด้านท้ายเนี่ยคือเขาจะไม่สามารถเปิดได้นะครับ ด้านท้ายแบบนี้เขาไม่สามารถเปิดได้เขาก็จะเอาไว้แขวนแบบเหมือนเป็นรถ ขนของอ่ะอย่างที่เราเคยเห็นกันนะครับขนน้ำขนเครื่องดื่มขนลังนะแบบนี้นะครับแบบนี้ครับจะมีเข้ามา1คัน2คันนะครับอ่ะคันนี้เราไม่ต้องคุยอะไรมากดีกว่ามาดูในส่วนของเรื่องเลขไมล์ดีกว่านะครับว่าเลขไมล์ณเวลานี้ปัจจุบันเขาอยู่ที่เท่าไหร่นะ คันนี้ราคานะครับ 300,000 กับ 9,000 บาทเหมือนกัน 177,799 กิโลเมตรนะครับออปชั่นเหมือนเดิมนะครับเบาะหนังแล้วก็มือเปิดแบบนี้นะโอเคด้านข้างนี่ก็เป็นสติกเกอร์ก็เดี๋ยวจะเอาออกให้นะครับจัดการให้นะครับเพิ่มเติมก็ส่วนนี้ลูกค้าไม่ต้องห่วงนะครับก็ แต่คันนี้2คันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับเป็นทั้ง รถสไลด์ข้างเปิดด้านข้างนี้นะครับ ฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้ด้วย นะครับสามารถเปิดสไลด์ข้างได้เลยแล้วก็คันต่อไปนะครับจะเป็นนี่ เป็น Toyota Altis นะครับตัวนี้ภายในเห็นเลยว่าเป็นสีเบจนะครับก็จะเป็นเครื่อง 1.6 นะครับส่วนเครื่อง 1.6 เนี่ยผมรีวิวไว้หลายคลิปแล้วก็ดีไซน์นะครับผมว่าค่อนข้างโอเคสวยลงตัวเลยแล้วก็ไปดูเลขไมล์กันดีกว่าว่าเลขไมล์คันนี้เท่าไหร่นะครับ เป็นรถปี 2018 เลขไมล์ 12,300 100,000 นะครับขอโทษที 123,972 กิโลเมตรนะครับสำหรับคันนี้ได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะครับเกียร์ออโตเมติกนะครับแล้วก็ชุดฟังก์ชันที่เป็นตัวคอนโซลแอร์นะครับแล้วก็นี่พวงมาลัยได้เป็นแบบ multifunction แล้วนะได้เป็น push start ด้วยอ่ะกับราคาคันนี้นะครับน่าจะอยู่ที่ 439,000 บาทนะครับลูกค้าสนใจทักทายติดต่อได้นะครับกับราคานี้ด้านท้าย ผู้โดยสารตอนท้ายอ่ะเดี๋ยวผมพาดูอ่ะล็อก ในส่วนของผู้โดยสารตอนท้ายนะครับเขาก็ค่อนข้างโอเคที่ กว้างนะครับทั้ง headroom legroom กว้างเลยกว้างเลยนะครับเบาะสวยอยู่เลยนะครับน่าจะเป็นกลุ่มรถที่ ใช้งานแล้วก็พนักงานเนี่ยขับคนเดียวนะแล้วก็ หมดสัญญาปุ๊บทาง บริษัทลูกค้าเนี่ยก็ส่งกลับคืนทางรถดีเด็ดซึ่งตอนนี้ผมจะมี1คันนะครับ2คัน นะครับที่เพิ่งเข้ามาเมื่อสักครู่เลย ตัวนี้ก็เป็น 1.6 เหมือนกันเพราะว่าเบาะภายในเป็นสีเบจนะเลขไมล์คันนี้ 101,128 กิโลเมตรครับอุ้ยน้อยกว่านะครับกับราคา 439,000 บาทเหมือนกันนะครับ2คันนี้แปลกกลับมานี่คือสภาพเกือบกริบเลยนะครับค่อนข้างสวยซึ่ง ผมว่าเขาน่าจะล้างกลับมาคืนแล้วด้วยนะครับตำหนิริ้วรอยมีเล็กๆน้อยๆสำหรับรถใช้งานปกตินะครับสภาพค่อนข้างโอเคสวยเลยนะครับขอไป เก็บรายละเอียดเพิ่มเติมให้นิดนึงนะครับจับอาบน้ำสักหน่อยนะคันนี้น่าจะสวยเลยปี 18 ทั้งคู่เลยตอนนี้นะเวลานี้มี1คัน2คันนะแล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นรถที่เป็น ตู้สไลด์ข้างเหมือนกันกับรถเมื่อสักครู่นี่ <laughs> สติกเกอร์ยังมีอยู่นะครับแต่ก็เปลี่ยนลายนิดนึงก็เดี๋ยวจัดการให้ครับไม่ต้องห่วงดูเลขไมล์ดีกว่าเลขไมล์เท่าไหร่ เลขไมล์ของคันนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะได้เป็นนี่ Isuzu นะ เลขไมล์ 224,126 กิโลเมตรนะครับกับคันนี้ก็ถือว่า เลขไมล์ค่อนข้างสูงนิดนึงนะครับราคาน่าจะหย่อนลงมาหน่อยหนึ่งน่าจะอยู่ประมาณ 300,000 หรือ 299 นะอันนี้เรื่องราคามาต่อรองกันอีกทีนึงส่วนเพิ่มเติมนี่มีไฮไลท์อีกแล้วเป็น Toyota Fortuner นะครับคันนี้ผมเมื่อกี้แอบดูสักครู่แล้วเป็นรถปี 2021 นะเป็นรถปี 2021 ครับซึ่งสภาพภายนอกผมดูแล้วสวยเลย กระจังหน้านะครับที่เป็น ดีไซน์ใหม่แล้วก็ฝาน็อตอย่างเงี้ยครับไม่เคยถอดเลยแล้วก็นี่เส้นสายนะน่าจะเป็น LED แล้วก็โปรเจคเตอร์ คันนี้สวยครับสวยครับเรื่องราคาเดี๋ยวขออนุญาตแจ้งทีหนึ่งเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาไม่ทราบเหมือนกัน ทะเบียนนะครับ 480 จังหวัดเชียงใหม่อ่ะเดี๋ยววันรับรถเรื่องกท.เดี๋ยวเปลี่ยนแปลงให้นะครับไม่ต้องห่วงภายในนะครับสภาพภายในเป็นเบาะหนังนะสีดำแล้วก็ได้นี่ เป็นแบบปรับไฟฟ้าด้วยนะไม่ธรรมดาสำหรับ Fortuner และเพิ่มเติมนี่เลขไมล์ 75,997 กิโลนะครับ ไม่เยอะเลยไม่เยอะเลยเพิ่มเติมเนี่ยเขาให้ Paddle Shift มาด้วยนะซ้ายขวานะบวกลบสำหรับการแซงนะครับแซงเหมือนแบบเปลี่ยนเกียร์นะครับที่จะเป็นแบบคล้ายๆเกียร์ manual แต่ว่าเราได้เป็นเกียร์ออโต้แบบนี้มานะแล้วก็พวงมาลัยนะครับ multifunction ได้มาครบเลย2ฝั่งนะลองไปเล่นดูถ้า มีโอกาสจะมาชมรถมาดูรถได้นะครับ ติดต่อผมส่วนตัวเบอร์ผมแซมนะครับ 0834402297 นะครับอ่ะเรามาดูฟังก์ชันด้านหน้ากันดีกว่า คอนโซลหน้าเนี่ยครับก็จะได้เป็นจอเลยค่อนข้างใหญ่นะ จอขนาดใหญ่ แอร์แบบดิจิตอลนะครับ เกียร์เป็น automatic แล้วนะครับ ฟังก์ชันภายในผมว่าสวยนะ มีโหมด Eco แล้วก็โหมดในการขับแซงได้ด้วยไม่ธรรมดา แล้วก็เบาะเนี่ยครับได้เป็นเบาะหนังนี่สีสวยเลย กับรถปี 21 ผมขอเวลาเรื่องถามราคานิดนึงนะครับ เพราะว่ารถเพิ่งเข้าเลยได้ push start มาแล้วด้วยนะครับ ด้านท้ายเนี่ยเรามาดูด้านท้ายกัน ในส่วนผู้โดยสารตอนท้ายก็โอ้โห ไม่ต้องพูด headroom legroom แล้วก็ด้านท้ายเนี่ยเป็นที่นั่งอีกแถวหนึ่ง รถครอบครัวชัดๆนะครับ ซึ่งคันนี้ผมว่าด้วยรูปลักษณ์ของเขาที่เป็น Fortuner อยู่แล้วอ่ะบวกกับ สภาพตัวรถนะค่อนข้างสวยเลยนะ สวยเลย ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดากับคันนี้นะครับ หล่อไม่หยอกเลย ก็สวยถือว่าสวยครับ ลงตัวเลยค่อนข้างโอเค แล้วก็ตำหนินี่แทบไม่มีเลยนะ จากเท่าที่เดินหาเนี่ยครับ ไม่มีเลยท้ายนี่ ไฟเป็นแบบ LED นะ สวยเลย ทะเบียนเชียงใหม่นะครับ ก็วันรับรถหรือ จัดไฟแนนซ์หรือจะซื้อสดเนี่ยก็เดี๋ยวมีการเปลี่ยนแปลงทำอะไรให้นะครับ สีภายนอกเนี่ยเขาเป็นสีบรอนซ์นะครับ สีสวย ภายนอกสวยเนี่ยตำหนิไม่มีเลย ผมลองเคาะปัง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 เสียงใสๆเลยแปลว่ารถไม่ได้ชนไม่ได้ทำอะไรมานะ ขอเวลาล้างทำความสะอาดนะครับน่าสวยแล้วก็บางท่านนี่จะแบบ ซีเรียสนะครับ เรื่องแบบว่าเอ้ยแล้วกระจกล่ะ ผมจะบอกนิดนึง ถ้าเป็นในส่วนเรื่องกระจกนี้เห็นไหมเขาจะเขียนถ้าเป็นโตโยต้านะก็จะเขียนว่าเนี่ยครับลายเส้นลายน้ำเนี่ยจะเป็นโตโยต้าซึ่งถ้ากระจกเนี่ยมีการเปลี่ยนมานะ มันจะเป็นแบรนด์อื่นที่ไม่ใช่โตโยต้าอ่ะอันนี้ก็เป็นจุดเล็กๆน้อยๆที่ พอจะบอกลูกค้าได้ว่าเผื่อจุดไหนผมทราบเนี่ยผมจะบอกว่าเอ้ยรถคันนี้เปลี่ยนไม่เปลี่ยนอะไรมานะ แต่ว่าคันนี้โดยรวมแล้วสวยนะครับ เครื่อง 2.4 รถปี 2021 ใครหาอยู่ค่อนข้างโอเคเลยคันนี้แล้วก็คันต่อไปนะครับก็จะเป็นตัว Toyota Altis นี่ Toyota Altis ในส่วนของ Altis ครับค่อนข้างมาเยอะพอสมควรเลย 1 2 3 คันอ่ะเรียงกันเลยเราดูเฉพาะเลขไมล์ดีกว่านะครับว่าเลขไมล์เท่าไหร่นี่คันนี้ 94,914 กิโลเมตรอ่ะได้ไมล์น้อยคันหนึ่งแล้วสวยครับสภาพสวยเลย แล้วก็ภายในภายนอก ไม่มีตำหนินะ ไม่มีตำหนินะจากเท่าที่เดินดูนะครับ เคาะเสียงปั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 งเสียงใสๆเลยครับรถแต่ละคันนะครับตำหนิจะมาไม่เหมือนกันนะครับ ซึ่งบางคันเนี่ยถ้าไม่มีตำหนิไม่มีอะไรมา นี่ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะสวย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 จริงๆคันนี้ แล้วก็นี่ที่บอกไว้ นะ ก็จะเป็นกระจกเดิมทุกอย่างเดิมหมดเลยนะครับ ค่อนข้างโอเค แล้วก็คันต่อๆไปเราเดินไปดูกันดีกว่าว่า เป็นอะไรกันบ้าง เป็นอันติส 1.6 เหมือนกันนะดูเราดูเลขไมล์ เลขไมล์ 121,897 กิโลเมตรนะครับสำหรับคันนี้อ่ะก็อ่ะเราไปดูคันต่อๆไปกันดีกว่า แล้วก็คันนี้ครับก็จะยังคงเป็นอาร์ติสอยู่นะ 118,625 กิโลเมตรนะครับ โอเคเลยก็อยู่ใน rate ที่เลขไมล์ค่อนข้างโอเคนะ สภาพเขาก็ดูสวย ตรงเนี้ยสวยหลายๆ คันสวยหมดเลย ค่อนข้างโอเค แล้วก็ตรงนี้นี่คันต่อๆไปเราจะเป็น Isuzu นะ ที่เป็น 4 ประตูอ๋อนานๆจะเข้ามาสักทีนะครับ ในส่วนของ Isuzu อะครับ 4 ประตูฝั่งเนี้ยก็ด้วยราคานะอาจจะยังไม่เปิดมานะครับ เดี๋ยวผมมาอัปเดตราคาให้ทีดีกว่า ว่าราคาเขาจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับอ่ะเดี๋ยวดูภายในกันดีกว่าว่าภายในเป็นไงบ้าง สภาพภายนอกนะสีเขา น่าจะล้างนิดนึงครับ ล้างทำความสะอาด ผมว่าสวยแล้ว แล้วก็เราไปดูภายในกัน คันนี้เลขไมล์เท่าไหร่เอ่ย เปิดมาปุ๊บเลขไมล์ 156,447 กิโลเมตรนะครับ ตัวนี้เขาได้เป็นเบาะผ้ามานะ เกียร์ 6 สปีดนะครับ แล้วก็ชุดฟังก์ชันของเขาด้านหน้านี้ สวยสวยสวยครับ แล้วก็ คอนโซลเนี่ยค่อนข้างโอเคนะ แล้วก็ด้านท้ายนี่ก็จะเป็นแบบ ที่นั่ง เดี๋ยวผมพาไปดูด้านท้ายกันดีกว่า 4 ประตูตัวนี้ด้านท้ายโอเคนะหูค่อนข้างกว้างครับ ได้เป็นเบาะผ้านะ โอเคเลย แล้วก็ลูกค้าอยากจะไปเปลี่ยนเป็นเบาะหนังนะครับ หรือถ้าจะใช้เป็นเบาะผ้าเดิมๆผมก็ว่าโอเคนะ ด้วยสภาพบ้านเราที่ค่อนข้างร้อนนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวดูด้านท้ายนี้เดี๋ยวผมลองเปิดดู เขาก็จะมีแม็กไลเนอร์ติดมาให้แล้วนะครับ Aero นะครับ ติดมาให้แล้วเรียบร้อยค่อนข้างโอเค ขอเวลาล้างทำความสะอาดนะครับ ส่วนเรื่องราคา เดี๋ยวผมขออนุญาต แจ้งทีหลังนะครับ ซึ่งรถเข้ามาไม่ทราบจริง แล้วก็อีกคันหนึ่งที่เข้ามานะครับ จะเป็นของ Thai w e b r a d นะครับ ซึ่งเป็น Toyota Revo Revo ตัวนี้ครับ ก็จะเป็นตัวหน้า Minor Change แล้วนะครับซึ่งถ้าเป็นหน้าเก่าก็จะเป็นอีกหน้าหนึ่ง ถ้าตัว Minor Change นะครับ ก็ ดีไซน์เขายังเหมือนเดิมนะ ด้วยความเป็น Toyota ก็จะออกแนวเดิมๆ แต่ว่าแค่เปลี่ยนดีไซน์บางอย่างนะครับ เปลี่ยน ฟังก์ชันบางอย่าง ซึ่งเขาจะได้โหมดที่นี่ครับ Eco แล้วก็ที่โหมดที่สามารถปรับ เพื่อให้เราสามารถขับได้เร็วขึ้นนะครับแซงคันหน้าได้ดีขึ้นค่อนข้างโอเคนะ แล้วก็นี่แอร์นะครับช่องแอร์แล้วก็คอนโซลหน้าเขาก็จะได้เป็นแบบ USB นะครับ ไม่มีหน้าจอ คันนี้เลขไมล์เยอะนิดนึง 343,267 กิโลอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นสภาพเดิมๆนะ เลขไมล์มาเท่าไหร่เราขายเท่านั้น ไมล์บางทีมาแบบหลักหมื่นก็มีหลักแสนนะครับ แล้วก็หลักหลายๆแสนเนี่ย ก็เรื่องราคาเนี่ยครับก็จะลดหลั่นกันลงไปนะครับ แล้วคันต่อมาเนี่ยก็จะเป็น Isuzu เหมือนกันก็จะเป็น Isuzu ที่เป็น 4 ประตูนะครับ เป็นไทเวฟกลับมาเหมือนกันเช่นเดียวกันนะ ทีนี้เราดูแค่เฉพาะเลขไมล์ดีกว่าเนาะอ่ะเลขไมล์สภาพภายนอกก็ทั่วๆไปนะครับ เรามาดูเลขไมล์กันคันนี้ เลขไมล์นะครับ 311,787 กิโลเมตรเท่านั้น ตัวนี้ก็ได้เป็นเบาะผ้านะ แล้วก็อาจจะ ด้วยพนักงานที่ใช้เนี่ยอาจจะ ใส่กางเกงยีนหรือเปล่าน่าจะดำเดี๋ยวตรงนี้ขัดเบาะซักเบาะให้นะ ค่อนข้างโอเคก็ ที่เป็นติดอยู่อย่างเดียวเลยก็แค่เรื่อง เบาะนะ แล้วภายหลังตอนท้ายเนี่ยเขาก็จะเป็นติดแม็กไลเนอร์มาแล้ว นะครับติดแม็กไลเนอร์มาให้แล้ว แล้วเราดูคันต่อไปดีกว่าก็จะเป็นรีโวเหมือนกันนะครับ ในส่วนรีโวเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันอย่างเดียวดีกว่า เลขไมล์ 258,236 กิโลเมตร ข้างในเนี่ยเขาจะได้เป็นเบาะ ผ้านะลายกราฟิกของ Toyota สวยเลยครับ สวยเลยเป็นเกียร์ manual นะครับ ด้านท้าย อ่ะล็อกเดี๋ยวเปิดก่อน ในส่วนของด้านท้ายนะครับ นี่ก็กว้างเลยถือว่าค่อนข้างกว้างนะครับ นั่งสบายอยู่นะกับ Toyota ด้วยความเป็น Toyota ครับ ผมว่าดีไซน์เขาก็สวย Isuzu ก็สวยสวยคนละแบบครับ สวยเหมือนกันแต่ว่าสวยคนละแบบจริงๆ ถ้าเราเปิดด้านท้ายนี่ก็จะเป็นติดแม็กไลเนอร์มานะ เป็นของ Toyota ด้วย ใครอยากได้ที่เป็นแบบเดิมๆนะที่เป็นของ Toyota นะที่ไม่ใช่แบรนด์อื่นนะ ค่อนข้างโอเคครับ แล้วก็คันนี้ก็จะเป็น Isuzu นะ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยครับก็จะเป็นที่ผมบอกไว้ว่าเป็นรถสไลด์ใช่ไหมแล้วก็เขาจะ เนี่ยครับด้านท้ายเนี่ยก็จะออกแนวประมาณนี้เลย นะครับ อาจจะมีการใส่ของใส่เครื่องดื่ม นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นประมาณนี้ โดยรวมๆทั้งหมดเนี่ยครับด้วยสภาพรถหลายๆ คันที่เข้ามานะครับ วันหนึ่งอาจจะเข้ามาอยู่ที่ประมาณ 10-20 คันแล้วแต่นะครับ ซึ่งคันนี้ถ้าเป็นมิตซูบิชิคันนี้พร้อมส่งมอบแล้วนะ พร้อมส่งมอบให้ลูกค้าแล้วก็มาจอดรอไว้ ซึ่ง ทำความสะอาดอะไรเรียบร้อยหมดแล้ว ด้านนี้ก็ทำความสะอาดแล้วนะ เซลล์พร้อมส่งมอบให้ลูกค้าแล้วก็รอลูกค้ามารับอย่างเดียวนะ ส่วน V6 นี่ Alphard Exclusive แล้วนะครับ ซึ่งจะเป็นตัวพิเศษนะครับ ที่เป็นตัวท็อป เป็นตัว VIP นะครับ เป็นตัว VIP รถคันนี้เป็นรถปี 2018 ซึ่ง ค่อนข้างที่จะ สมฐานะเลยคันนี้ผมว่า เพราะว่าอย่างแรกเลยรถนะครับ ภายในค่อนข้างหรูนะครับ แล้วก็ด้วยดีไซน์กระจังหน้าเขาแบบ นะเอกลักษณ์ของความเป็น Alphard นะครับ คันนี้นะครับเลขไมล์นะครับไม่เยอะเลย เดี๋ยวผมเปิดไปดูอยู่ที่ประมาณ 90,000 กว่ากิโลนะนี่ 90,402 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ พวงมาลัยได้แบบ multifunction นะ แล้วก็นี่ ให้เป็นแบบนี้มาด้วยอะไรนะเบาะปรับไฟฟ้านะครับอาจจะเลอะๆนิดนึงแต่วันรับรถเนี่ยก็คือจะจัดการทำให้นะส่วนคอนโซลหน้านี่นะครับเมื่อกี้ลองขับดูแล้วค่อนข้างกว้างนะครับลองถอยหลังแล้วก็ความรู้สึกอะเราค่อนข้างมันค่อนข้างที่จะใหญ่ครับรถใหญ่แต่ว่าพอเราขับจริงๆแล้วครับ เหมือนกับว่าเราขับแค่แคมรี่อะครับมันเป็นความรู้สึกของรถใหญ่แต่ว่าด้วยสรีระการนั่งท่านั่งนะครับแล้วก็ การขับขี่ ค่อนข้างที่จะแบบ ไม่ใช่รถใหญ่ มันขับได้ซึ่งลองขับดูแล้วผมว่ามันโอเคมันไม่ได้ใหญ่อะไรเลยนะครับแล้วก็เนี่ยครับเกียร์เขาให้เกียร์ออโต้มาแล้วนะครับแบบนี้ความที่เป็นแบบ ที่สุดนะครับของ Toyota ก็คือจะเป็น Alphard นะครับสามารถช่องชาร์จไฟได้ด้วยแล้วก็ตัวนี้พิเศษเลยเขาจะเป็นตัวเล้านะครับตัวเล้ากับตัวปกติมันต่างกันยังไงนะครับก็คือตัวนี้เขาจะเป็นเครื่องยนต์แบบ V6 นะครับพอเราเปิดสไลด์ปั๊บออกมาเนี่ยครับ นี่ก็คือจะเป็นเบาะมิกกี้เมาส์ด้านบนด้วยทำไมเป็นมิกกี้เมาส์เขามีหูเนี่ยอย่างเงี้ยสมมติว่าเราเอียงซ้ายเอียงขวาก็รับกับสรีระของศีรษะเราแล้วก็ด้วยเบาะนั่งนะครับค่อนข้างที่จะกว้างนะครับแต่ถ้าเป็นตัว 2.5 2.5 ไฮบริดอย่างเงี้ยครับระหว่างเนี้ยค่อนข้างที่จะ มีช่องว่างนะครับ มีช่องว่างแต่ว่าด้วยความเป็น 3.5 นะครับแล้วก็เป็นแบบ ค่อนข้าง VIP ตัวนี้เป็นตัว VIP นะครับคนนั่งนี่สบายมากปรับนู่นปรับเอนนี่ได้หมดเลยนะผมว่ามันโอเคมากเลยกับดีไซน์รูปลักษณ์แล้วก็นี่เปิดออกมานี่ครับ เนี่ย ปั๊บนี่ ออปชั่นฟังก์ชันจะอยู่ด้านข้างหมดเลยปรับแอร์ในเบาะครับปรับ ทุกอย่างปรับได้หมดเลยมีแม้กระทั่งเปิดปิดไฟนะ โอเคเลยเนี่ยระหว่างช่องไฟเนี่ยเขาก็มีปรับได้ด้วยเนี่ยครับเห็นไหม ระดับไฟเขาจะขึ้นมาตึ๊ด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 นี่เราก็ปรับจากช่องนี้ นี่เห็นไหม ระดับไฟนี่ครับ เนี่ยผมกดบวกนะระดับไฟเขาจะสว่างขึ้นดูจากในวิดีโอน่าจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับแต่ก็ถ้าอยากชมตัวจริงมาดูได้เลยนะครับแล้วก็ฝั่งนู้นก็มีเช่นเดียวกันตรงนี้ก็จะเป็นที่ใส่แก้วน้ำนะ ฟังก์ชันของ เล้าอะครับ Luxury ผมว่ามันโอเคพอเปิดมาปุ๊บนี่ สำหรับวางของวางแก้วน้ำวางนี่เพิ่มเติมสไลด์แบบ ที่สุดนะครับของความเป็น 3.5 เล้ามันมีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาให้เยอะแยะมากเลยซึ่ง หลายๆท่านถ้าเคยได้นั่งเคยสัมผัสแล้วนะครับผมว่าจะชอบจะหลงรักนะครับเพราะว่าด้วยความแบบ ค่อนข้างแบบ Exclusive นะครับสำหรับตัวนี้เป็นแบบตัวเล้าโอเคเลย ดีไซน์ภายหน้านะครับ ตอนหน้าเนี่ยก็จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะ แล้วก็จะมี daytime ตรงนี้ด้วย ดีไซน์คันนี้ค่อนข้างโอเคครับ กับวันนี้นะครับก็คือจะพามาดูสต็อกที่เข้าใหม่นะครับ ซึ่งก็จะมีหลาย ๆ คันหลาย ๆ แบบหลาย ๆ แบบนะครับ ให้ลูกค้าลองดูให้ลูกค้าลองชมลองเลือกนะครับ แล้วก็ถ้าอยากจะเข้ามาดูจริงๆก็คือติดต่อผมได้ส่วนตัวนะ ผมแซม 0834402297 นะครับ เดินทางมาไม่ถูกยังไงครับ ติดต่อโทรหาผมก่อนได้ แล้วก็ จะขอไลน์กันดีกว่าเนาะแล้วก็เดี๋ยวส่ง location ให้พิเศษสำหรับลูกค้านะครับ ทุกๆ คันเลย มอบสิทธิพิเศษให้ก็คือ รับประกัน 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตรด้วยกัน และก็บริการช่วยเหลือฉุกเฉินอีกตลอด 24 ชั่วโมง นานถึง 1 ปีเต็มนะสิทธิพิเศษนี้มอบให้กับลูกค้าเลยครับ วันนี้ยังไงผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ช่วยกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งกด Subscribe นะครับ เดี๋ยว มีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดนะครับ เพราะว่าในโกดังสต็อกนี้ผมมีเยอะมากนี่ เพียบเลยเพียบเลยนะครับ เพียบเลยค่อนข้างเยอะเยอะมากๆ ก็ลูกค้าสนใจติดต่อได้ เบอร์โทรขออนุญาตย้ำอีกรอบหนึ่ง0834402297 นะครับ จะทักทายเข้ามาก็ได้ในข้อความ เดี๋ยวมีน้องๆแอดมินฝ่ายขายคอยให้ข้อมูลอยู่ ยังไงวันนี้ฝากไว้ด้วย แล้วก็ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ